นี่คืออาการท้องเสียในช้างเด็กที่อันตรายมากๆค่ะ หมอได้รับแจ้งว่ามีช้างเด็กอายุ เก้า ขวบ มีอาการท้องเสียและอ่อนเพลีย ต้องการเข้ามารักษาในโรงพยาบาลที่หมอประจำอยู่ค่ะ ช้างมาถึงโรงพยาบาลในช่วงเช้า โดยขนย้ายมาจากอีกปางหนึ่งที่ไม่ไกลกันมากค่ะ ปกติที่นี่ให้การรักษาเฉพาะช้างในปาง เนื่องจากมีหมอประจำแค่คนเดียว แต่เคสนี้เป็นช้างเด็กถือว่าเป็นเคสฉุกเฉิน หมอเลยคุยกับเจ้าของปางช้าง ให้เคสนี้เข้ารักษาได้ค่ะ เมื่อมาถึงก็ให้น้องปีเตอร์พักผ่อนในคอกช้างป่วย พี่ควานแจ้งว่าปีเตอร์มีอาการท้องเสียเรื้อรัง เป็นเป็นหายหายอยู่บ่อยๆ แต่รอบนี้เป็นหนัก มีอาการซึมและไม่กินอาหาร รวมถึงอุจจาระยังมีสีดำที่เกิดจากการกินดินอีกด้วยค่ะ พี่ควานพาน้องปีเตอร์เข้าซองรักษา เนื่องจากเป็นสถานที่แปลกใหม่ กลัวปีเตอร์จะตื่นตกใจ เลยต้องใส่ปลอกขาไว้ค่ะ กันเขาวิ่งเตลิด หมอรีบเตรียมยาและน้ำเกลือเพื่อเปิดเส้นนะคะ แน่นอนว่าอาการท้องเสียที่เป็นมาเรื้อรังทำให้ช้างอ่อนเพลียจากภาวะขาดน้ำได้ค่ะ ปีเตอร์ส่งเสียงร้องด้วยอาการกลัวหมอ แต่น้องก็ให้ความร่วมมือดีมากค่ะ วันนี้หมอจะนำเลือดไปตรวจ เพื่อประเมินความรุนแรงของโรค ซึ่งผลเลือดก็จะออกในช่วงบ่ายค่ะ ยาที่หมอให้จะเป็นพวกยาลดปวด ยาลดกรด และก็ยาบำรุง เพื่อให้ปีเตอร์สบายท้องขึ้นค่ะ ในขณะที่อาบน้ำปีเตอร์ถ่ายออกมาเป็นน้ำ แล้วก็มีเศษอุจจาระปนออกมา อุจจาระมีสีคล้ำเพราะมีดินปน และมีกลิ่นเหม็นมากค่ะ ซึ่งทำให้หมอมีความกังวลว่าปีเตอร์อาจจะติดเชื้อในลำไส้ ช่วงบ่ายหมอนำกล้วยสุกมาให้เขา แต่ด้วยอาการปวดท้องน้องปีเตอร์ไม่ยอมกินเลยค่ะ และยังมีอาการซึมลงทำให้หมอกังวลในเรื่องของการติดเชื้อแทรกซ้อน นั่นก็คือโรคไวรัสเฮอร์ปีในช้างเด็กหรือ อี อี เอช วี ค่ะ ซึ่งถ้าหากติดเชื้อแล้วมีอัตราการเสียชีวิตสูงมาก หมอเลยต้องการวัดไข้ให้ปีเตอร์นะคะ แต่น้องเนี่ยค่อนข้างจะกลัวค่ะ ไม่ยอมให้มัดขาหลัง ก็เลยมีอาการงอแงอย่างที่เห็น แต่สักพักก็ชินยอมให้มัดแต่โดยดี หมอให้พี่ผู้ช่วยล้วงก้นนะคะ ก็พบอุจจาระที่มีสีคล้ำและมีกลิ่นเหม็นมากๆออกมาค่ะ หมอตรวจดูอุณหภูมิที่วัดได้นะคะ เพราะว่าอุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ไม่ได้มีไข้ หมอให้พี่ผู้ช่วยนะคะ สวนน้ำเข้าไปค่ะ เพื่อกระตุ้นให้อุจจาระที่ปนดินอยู่ข้างในออกมา เพราะถ้าอยู่ข้างในนานๆ ก็อาจจะทำให้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้ค่ะ เมื่อได้น้ำเกลือไปช้างก็ฉี่ออกมา สีฉี่ยังโอเคค่ะ ไม่เข้มมาก หลังจากสวนน้ำเข้าไปช้างก็แบ่งอุจจาระออกมาจำนวนมาก และแล้วสิ่งที่หมอกังวลก็เกิดขึ้นค่ะ น้องปีเตอร์มีภาวะติดเชื้อในลำไส้จากผลเลือด ซึ่งก็สอดคล้องกับลักษณะของอุจจาระที่ออกมา หมอจำเป็นต้องให้ยาฆ่าเชื้อ เพื่อรักษาอาการติดเชื้อค่ะ หมอให้พี่ควานพาน้องปีเตอร์ไปชั่งน้ำหนัก ตอนแรกว่าจะชั่งตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ แต่ก็รีบเข้ามาเปิดน้ำเกลือก่อน น้ำหนักของน้องปีเตอร์ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลค่ะ ยาฆ่าเชื้อที่จะให้นะคะ ต้องให้ต่อเนื่องอย่างน้อย ห้ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าน้องปีเตอร์ต้องอยู่กับหมออีกสักพักเลย เราให้น้ำเกลือกันไปเรื่อยๆจนถึงเย็นนะคะ โชคดีที่ช่วงเย็นเนี่ยปีเตอร์ทานได้นิดหน่อยค่ะ น่าจะทานได้จากยาลดปวดที่หมอให้ เนื่องจากเป็นช้างเด็กหมอก็เลยไม่อยากให้เขาเครียดมาก ก็เลยจะใช้เวลาอยู่ในซองรักษาไม่นานมากค่ะ และเดี๋ยวจะปล่อยให้ปีเตอร์เนี่ยไปเล่นน้ำ ปีเตอร์เดินลงไปเล่นน้ำในสระใหญ่ เขาก็ดูผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามวันนี้ยังไม่สามารถนำอุจจาระที่ปนดินออกมาจากลำไส้ได้หมด เนื่องจากปีเตอร์กินดินเข้าไปจำนวนมาก บวกกับมีภาวะติดเชื้อในลำไส้แล้ว และที่สำคัญมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อเฮอร์ปีไวรัสในช้างเด็กสูงมากค่ะ เนื่องจากลูกช้างในปางเดียวกันเคยเป็นโรคนี้มาก่อน หมอยังคงต้องติดตามอาการของปีเตอร์อย่างใกล้ชิด ฝากทุกคนอุดหนุนสินค้าช่วยช้าง เพื่อเป็นค่ายาและน้ำเกลือให้กับเราด้วยนะคะ น้องปีเตอร์ยังคงนอนพักรักษาตัวในคอกช้างป่วย ซึ่งมีเพื่อนช้างอยู่คอกข้างๆ ปีเตอร์สนิทสนมกับเพื่อนเร็วมากค่ะ และได้มีการเอื้อมไปหยิบอึของเพื่อนมาชิมด้วย ซึ่งการที่ช้างกินอึเพื่อน เพื่อต้องการเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ให้กับตัวเองค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นในลูกช้าง อาการของน้องปีเตอร์จะเป็นอย่างไรต่อ ติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้หมอและน้องปีเตอร์ด้วยนะคะ